The Voice Kids สนับสนุนโดย แป้งเด็กจอร์นสันบลอสซัม โตโยต้าอินโนวาผลิตภัณฑ์อาหาร ซี พี ผู้เข้าแข่งขันคนต่อมา หนุ่มน้อยมาดสุขุมที่มาพร้อมเสียงนุ่มๆกับเพลงเหงาๆ
ผมชื่อเด็กชายธันวาเนตรไทย ชื่อชื่อน้องพลู อายุ สิบ ปี มาจากโรงเรียนอัสสัมชัญแผนกประถมครับ
สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ
วันนี้พาคุณพ่อคุณแม่มาด้วยกันนะครับทำไมถึงมาแข่ง The Voice Kids
เพราะว่าผมอยากได้ประสบการณ์แล้วก็อยากเป็นแชมป์
โอ้ยอยากเป็นแชมป์เลย นี่เรามองไปถึงนู่นเลย
การร้องเพลงทำให้ผมมีความสุข แล้วก็ทำให้แบบว่าทุกอย่างมันสดใสนะมันสดชื่นนะมันสบาย
แล้วร้องเพลงมาตั้งแต่อายุเท่าไหร่ครับ
เริ่มร้องเพลงได้ตั้งแต่อายุสองขวบ
ฮะสองขวบสองขวบก็ร้องแล้วเหรอครับ
เขาชอบร้องของดาอินโดฟินสมัยก่อนนะคะ
อ๋อเอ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 ออย่างเงี้ยครับ
ต้องไปหาหมอไม่ยอมพูดแต่ให้เรียกแม่แม่ก็ไม่เรียก
ไม่ยอมพูด เรียกพ่อแม่ไม่ยอมเรียก
<giggles>
คือคือน้องเขาก่อนพูดได้นี่คือเขาร้องเพลงก่อน
เขาจะชอบร้องทุกวันในรถอะค่ะร้อง
เอาเอา แต่ว่าให้เรียกพ่อไม่เรียก
เรียกแม่ไม่เรียก
ผมคิดว่าการร้องเพลงบางทีก็สื่อสารดีกว่าการพูดนะครับ เพราะว่าตัวผมนะครับ ก็ร้องเพลงร้องร้องเพลงก็จะ ง่ายกว่าพูด
และหลังจากนั้นพอพอร้องมาเรื่อยๆแล้วได้ไปเรียนไหมครับ
อืมไม่เคยเรียนแต่ว่าคุณพ่อช่วยสอน เพราะว่าคุณพ่อเป็นนักดนตรี
เอ้าเหรอครับ
เก่า
ก็พอได้ครับไม่ไม่ถึงกับเป็นอาชีพครับ
เวลาว่างๆก็จะแบบว่า cover cover เพลงกีตาร์คุณพ่อเล่นกีตาร์แล้วผมก็ร้อง ก็จะเอาไปลง YouTube ฮะลงตอนนี้ประมาณ สามร้อย กว่าเพลงแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้องพลูเป็นยังไงบ้างวันนี้พร้อมเต็มที่เลยไหมคะ
พร้อมครับ
สำหรับเพลงที่ร้องวันนี้ล่ะคะเพลงอะไรจ๊ะ
เพลงอยู่อย่างเหงาๆครับ
ทำไมถึงเลือกเพลงนี้คะ
เพราะว่ามันแบบว่าสื่ออารมณ์ดี
อืมแล้วหนูก็ชอบด้วย
ครับ
ค่ะแล้วตอนนี้หนูพร้อมหรือยังคะ
พร้อมฮะ
ถ้าพร้อมแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปที่เวทีกันเลยค่ะ
ครับ
อยู่อย่างคนเหงาเหงา อยู่กับความเดียวดายแม้ใครจะมองว่าทุกข์แต่ฉันกลับสุขใจ อยู่เพื่อคิดถึงเธอได้คิดถึงเพียงแต่เธอแค่เพียงเท่านี้ก็สุขใจ โอ้โอ้ โอ้ Yeah, yeah, อยู่อีกคนเงาเงา อยู่กับความเดียวดายแม้ใครจะมองว่าทุกข์แต่ฉันกลับสุขใจ อยู่เพื่อคิดถึง เธอแต่คิดถึงเพียงแต่เธอแค่เพียงเท่านี้ที่ฉันขอเพียงเท่านี้ Oh yeah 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 อ่า แม้ใครจะมองว่าทุกข์แต่ฉันกลับสุขใจ อยู่เพื่อคิดถึงเธอแต่คิดถึงเพียงแต่เธอแค่เพียงเท่านี้ก็สุขใจ ต่อให้เหงาตาย ก็ ยอม
ครับ ชื่ออะไรครับ
ชื่อ ธันวาเนตรไทยชื่อเล่นชื่อน้องพลูครับ
น้องพลู
ครับ
น้องพลูกี่ขวบแล้วครับ
อายุเก้าปีครับ
เก้าปีโอ้มีกรุ๊ปของเขาอ่ะ เท่นะนี่แอบเท่หลบในเล็กๆไง
จริงๆตัวเองชอบเพลงแบบนี้ไหมคะ
ก็ชอบครับมันเป็นเพลงที่สบายครับมันเป็นเพลงชิลอะสื่ออารมณ์ดี
เพลงชิลยากนะจริงๆร้องยากนะเพลงเมื่อกี้อยากจะบอกพี่ๆทั้งสองคนว่าสมน้ำหน้า
ก็ได้ก็ได้ ไม่จำเป็นต้องถูกทุกอย่าง
เออ
โค้ชมีสิทธิ์ผิดได้
ไปกันเถอะ
ยินดีด้วยครับ
ตื่นเต้นลูก ดีแล้วลูก ยังไม่ได้ร้องเพลง
พี่กบย่างเดี๋ยวพี่กบ
สวัสดีครับยินดีด้วยยินดีด้วยเยี่ยมเยี่ยมมากเยี่ยมมากยินดีด้วยนะครับและเดี๋ยวพี่คงสอนอะไรอีกเยอะเลยนะครับครับผมครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายคามัตอาลีเบนาโอะครับผมนั่งรถไฟจากอำเภอสุไหงโกลกมากรุงเทพครับ เพื่อมาแข่งรายการ The Voice Kids ครับผม
หนุ่มน้อยจากสุไหงโกลกเมื่อปีที่แล้วจำได้เลยว่าโค้ชบอกว่าเสียดายมากที่ไม่ได้กดหาหาหนูเลย
หลังจากที่ผมกลับไปจากการแข่งขัน The Voice Kids ซีซั่นแรกนะครับผมก็กลับไปซ้อมอย่างหนักแล้วก็กลับไปซ้อมสอเสือที่พี่ปานเขาบอกมาว่าสอเสือยังไม่ชัด
คามัดระวัง ให้คำเดียว ทุกอย่างดีหมดเลยพี่บันขอคำเดียวคามัดต้องพยายามออกสอเสือ ให้ชัดนะครับเมื่อไหร่ที่ออกสอเสือชัดเมื่อไหร่คามัดจะร้องเพลงได้ยอดเยี่ยมมากเลยครับ
หลังจากกลับจาก The Voice น้องแกก็ตั้งใจขึ้นเยอะเลยขยันซ้อมมาก
ค่ะเราฝึกซ้อมยังไงบ้างคะสำหรับปีนี้
ก็ซ้อมทุกวันแต่ว่าที่ต้องเน้นสุดคือซอเสือ
ปีนี้ชัดหรือยังคะสอเสือเรา
ชัดแล้ว
ไหนลองพูดสิ
สอเสือ
เลือกเพลงอะไรมาร้องคะวันนี้
ผมเลือกเพลงดินแดนแห่งความรักมาร้องครับ
เพราะอะไรถึงเลือกเพลงนี้คะ
เพราะว่าเพลงนี้มันตรงกับการที่ผมจะกลับมารายการนี้อีกครั้งครับ
ค่ะ
ก็คืออย่างเช่นท่อนแรกคงจะมีรักจริงเราอยู่ที่ดินแดนใดสักแห่งก็คงจะเป็นที่ดินแดนแห่งนี้
โอ้พร้อมนะคะ
ครับ
ถ้าพร้อมเราไปขึ้นเวทีกันค่ะไป สวัสดีครับโชคดีนะคะ
คงจะมีรักจริงรออยู่ที่ดินแดนใดสักแห่ง คงมีใครสักคนรออยู่ตรงนั้น คงมีความหมายใดซ่อนอยู่ในการรอคอยที่แสนนาน มีสักวันฉันคง ได้เจอ เธอคนนั้นอยู่แห่งไหน จะไกลแสนไกลเท่าไร ก็จะไป ที่ดินแดนแห่งนั้น จะขอคำว่ารักทุกคำที่ฉันได้เคยเอ่ย จะขอมันคืนจากใครที่เคยผ่านเข้ามา คำว่ารักเหล่านี้ทวีความหมายและคุณค่า จะขอมามอบไว้เธอผู้เดียว จะขอรวมคำว่ารัก ทวีความหมายและคุณค่า จะขอเอามา มอบไว้ ให้เธอ ผู้เดียว ขอบคุณมากๆเลยครับ
ไม่ต้องแนะนำตัว
เออใช่
จำได้ แนะนำตัวเองกับลุงเขา
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมชื่อเด็กชายคมัตอาลีบินดาโอครับผม
ปีที่แล้วเขามา
ครับ
แล้วเขาก็ร้องเพลงภาษาอังกฤษ
ใช่พี่บานครับผมขอถามอะไรพี่หน่อยได้ไหมครับ
ได้ได้เลยค่ะพี่สวยขึ้นใช่ไหม
ที่พี่ กดผมนี่เพราะว่าสอเสือผมชัดแล้วใช่ไหมครับ
ใช่แล้วกำลังจะพูดว่า ปีที่แล้วเนี่ยเราบอกเขาว่า เขามีปัญหาเรื่องสอเสือ
ครับ
แล้วเขาก็ไปแก้มา
ร้องดี
เออร้องเพลงดีขึ้นเยอะนะลูก
ขอบคุณครับ
เยอะมากๆจริงๆ
feeling เอยอารมณ์เอยทุกอย่างแล้วก็ไม่ตื่นเวทีแล้วอะ คือแบบเชี่ยวมากนี่ก่อนมานี่ไปทำอะไรมาก่อนวะคะเนี่ย
ไปโบท็อกอะไรมาป่ะเนี่ย โบท็อกเส้นเสียงเส้นเสียง
ซ้อมเยอะกว่าเดิม
โอ้คือเห็นความตั้งใจเลยนะถ้าเป็นอย่างเงี้ยนี่เขาแก้จริงๆนะเพราะว่าพอเราฟังเอ๊ะเราไม่รู้เราเป็นเขาพอหันมาก็เป็นเขาเนี่ย ตั้งใจฟังไปเรื่อยๆไม่เหลือแล้วนะ
ดี
ไม่เหลือละไอ้จุดที่หนูหนูเป็นปีที่แล้วที่ติงติงไปเนี่ย หล่อขึ้นด้วยนะ หล่อขึ้นด้วย
แล้วก็แล้วก็กลายเป็นผู้ชายอบอุ่นไปเลยอ่ะกลายเป็นแบบเด็กผู้ชายแบบว่า เหมือนร้องมีลมแล้วแบบเป็นลมหวานๆอะไรอย่างเงี้ยเออดูดีนะคะไม่รู้แบบ
เอาละทีนี้ อยู่ตรงนั้นนะคะมาแย่งกันหน่อยพี่พี่หันทำไมอีก
จะคุย จะคุยกับคามาสไง
คือ มันมีปัญหาตรงนี้จริงๆพอเป็นเด็กผู้ชายพี่ได้ไปเยอะแล้ว
ครับ
พี่ควรต้องรู้จักเสียสละ พี่ไม่ควรหันด้วยประการทั้งปวงคือจริงๆมันควรจะเป็นหน้าที่ของปานกับซานีที่เออเราเจอเด็กผู้ชายเสียงสว่างสว่างเราก็อยากได้
ง่ายมากคือพี่ไม่ต้องขายของ
มันง่ายนิดเดียว
คืออย่างนี้ก็ดี
เออ
หันไง
เออ ถูกใจอ่ะแล้ว
แค่นี้
เออ
แล้วยังไง
รอนานมากเลยนะ
ไม่เรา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 ไม่ได้เจอมาก่อนแต่ว่าเราเจอตรงนี้แล้วเราโดนเลย
ใช่
เราโดนเลย
ไม่ต้องมารออีกปีอะไรอย่างงี้ไม่จำเป็นเลย
ไม่ใช่คือแบบพอหันมาก็เออพอเป็นน้องดีใจแล้วพี่กดหันอีกทำไมทำให้หนูรู้สึกเอาอีกแล้ว
บอกปานแล้วก็เพราะว่าดี หัน
เฮ้ยเอาอย่าหมองป้ายตาแกหน่อยอะไรนักหนาเนี่ย
ดี
ครับ
คามัส
ที่ตรงไหนอะ
คามัสลำบากใจไหมอ่ะ
พี่ไม่ต้องเถียงแล้วน้องพยักหน้าแล้ว
อย่าเพิ่งสิคามัส
เออผิดตรง
คามัสทำอย่างนี้ก็ไม่ถูก
ทำอะไรไม่ถูกเลยนะ
ไม่ต้องทำแค่เลือก ทำแค่เลือกครับ
ขอคิดก่อนนะครับ
คิดก่อนใจเย็นเออ
ไปปรึกษานักดนตรีก็ได้นะเนี่ยพี่ๆนักดนตรีอ่ะ
โอ้โห
เขารู้จักหมดแหละ
สามปลาฉลามขึ้นบก
โอ้โห มาบกบกมาเราแล้วบกมาที่เราแล้ว
ไม่ทราบว่าทุกคนจำได้หรือเปล่าคะว่าปีที่แล้วใครมารับผมลงจากเวทีครับ